สวัสดี ทุกคนด้วยนะวันนี้เรามาอยู่ที่เกม ซากุระ School Simulator นั่นแหละครับ วันนี้ผมจะมาขอแนะนำตัวก่อนเลยนะครับ ผมมาทำช่อง YouTube ใหม่นะครับผมก็ขอ ให้ท่านผู้ชมฝากเนื้อฝากตัวด้วยอันนี้จะเป็นช่องของผมตลอดการอัดคลิปผมนะครับชื่อว่าช่อง MR หลิว Channel นะครับขอให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และ support ช่องนี้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ ภารกิจของเราก็คือ จะแปลงร่าง เป็น ผีกันนะทุกคนเพื่อจะไปแก้แค้น คนที่เราเกลียดกันนะครับคนที่เราเกลียดเนี่ยมันก็มีไม่เยอะหรอกครับทุกคนคนที่เราเกลียดอะ ก่อนอื่นการที่เราจะเป็นปีศาจตอนนี้เราก็เป็นปีศาจประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ปีกกับสีเสื้อเท่านั้นเอง เราจะมาปรับหน้าตากันทุกคน อ่าให้ทุกคนกดไปตรงนี้ทุกคนอ่าถ้าทุกคนอยากจะทำตามเนาะ ให้ทุกคนกดตรงนี้โอเค แล้วก็ให้กดเข้าไปแล้วก็กดตรงนี้ทุกคนเห็นไหมตรงเนี้ย เออตรงเนี้ยเออกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปแล้วให้เราเลือกอันเนี้ยอันแรกอ่ะ อันแรกอันที่สองเราก็เลื่อนขึ้น ตาเนี่ยเราจะไปสีนะทุกคน เออ ตาอย่างนี้สวยโอ้น่ากลัวไหมเอาเอาขาวเลยก็แล้วกัน ปากนี่แบบเอาอ้าแบบฮ่าแบบหัวร้อนเลย ทุกคนแล้วก็เอาคิ้วแบบตึงเข้ม ไม่เอามันจะเหมือนคนร้องไห้เกิน เออแค่นี้แหละเอาปากแบบเออหน้าวิตกนิดหน่อยแค่นี้ เหมือนขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ปากมันเหมือนมีความเศร้าอยู่เราจะ อันนี้ฟันดีกว่าอืมเออ โอ้ยสวัสดีทุกคนวันนี้ฉันจะไปกำจัดทุกคนที่มาทำให้หน้าฉัน เป็นอย่างนี้ และฉันมีพลังติดตัวด้วยแหละทุกคน พลังติดตัวของเรานะทุกคนก็คือก่อนที่จะแปลงร่างเป็นหญิงสาวใหญ่โตว้าว โอ้โห เลิศ แล้วก็สามารถจะเล็กได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเข้าสู่โทนเสียงเล็กทุกคน สวัสดีค่ะขึ้นมาไปง่ายๆค่ะ พี่คะ เฮ้ยเราจะทำอย่างนี้ไม่ได้เราเป็นผู้ที่ เป็นผีร้าย วันนี้เราจะว้าไปที่โรงเรียนเพื่อจะทำการแก้แค้นคนที่เราเกลียดกันเลย คนแรกทุกคนจำได้เลยมันจะเป็นคู่รักอยู่ในเนี้ย ในเนี้ยทุกคน เออ ตรงนี้แหละ ใช่ เออ อีกสองตัวนี้แหละ มันหวานกันเกินไปแต่หน้าฉัน บอกเลยว่าพวกแกสองคนนั้นไม่รอดแน่ เข้าใจไหม นี่ทุกคน เราจะกำจัดมันให้สิ้นซาก เป้าหมายของเราก็คืออีกสองตัวนี้ โย มันโลกสังคมจริงๆเลย แก มานี่สิ อ๋อทำไมฉันต้องไปกับคุณด้วยล่ะคะคุณเป็นอะไรกับฉันคะ ฉันก็เป็นผีไงยะ จะไปกับฉันดีๆไหม ไปก็ได้ค่ะ มาดิ เฮ้ย เดินไปๆหน่อยได้มะ เราก็ต้องไปฆ่านางนี้ในที่ลับตากันทุกคนนะ ก็คือหลังบ้านดิฉันเอง โอ้ว้าว ว้าว รอเหยื่อครับทุกคน เหยื่อของเรากำลังวิ่งมา เฮ้ย เฮ้ย อีรถคันนี้จ้อนี่แน่ ไปเลย เฮ้ย ทำไมคุณตัวสูงอย่างนี้ล่ะคะ เข้ามาสิ เฮ้ย จ้า เฮ้ย น่าตายคาตีนไปซะ ฉันจะกำจัดผู้ที่จะเห็นกับเหตุการณ์นี้กับฉันให้หมด และแก คือคนนั้น นี่แน่ ตายเร็วๆหน่อยสิ แค่นี้ก็จะเป็นที่เรียบร้อยแล้วในการกำจัดมารคนแรก ในการกำในการขัดขวางการที่ฉันจะฆ่าสองตัวนี้ได้ เฮ้หวานกันไปซะเถอะ ความตายของแกกำลังมาถึงแล้วล่ะ นี่ พี่คะมาทำไมล่ะคะ ฉันจะมาฆ่าพวกแกนี่แหละ ตามมา แก ตามมาสิ เจ้าแฟนหนูไปไหนคะหุบปากไปสิแกน่ะ โอ๊ย จะแย่งผัวชาวบ้านนะมึง อ่ะ มาด้วยกันก็ได้สัตว์ ถ้ามึงจะเป็นคนอย่างเงี้ยแหละ ตามมา ตายกันทั้งผัวทั้งเมียเลยมึง ไม่ต้องมายิ้มหวานหรอก เคยได้ยินว่าแถวนี้มันจะมีโบสถ์เหรอคะ มันเกี่ยวอะไรกับฉันยะ ก็คุณเป็นผี รู้แล้วพูดมาก ตอนนี้ฉันก็จะทำการว้าไปก่อน จะไม่มีใครเห็นหลักฐาน รุ่นพี่ต้องไม่ได้รู้ว่าเราเป็นคนยังไง อีรถคันนี้ แย่งซีนจริงๆ มาสิ ไอ้คู่รักสองคน วิ่งไวๆหน่อยสิ คู่รักที่เหม็นขี้หน้า จากการแผนอะไรมีแต่แกเข้ามาขัดขวาง ทีนี้ไม่รอดแน่ทำไมใครอ่ะ พี่คนนั้นไปไหน ฉันเองอย่ะ หุยโย ไม่ต้องมาร้องอู้หรอก นี่นะไม่ต้องมาแจ้งตำรวจ แกไปแจ้งตำรวจแล้วใช่ไหม อีกคนนั้นน่ะ มันไปไหนเหรอ นี่แน่ นี่ ชิบ จอยออกมานะ ฉันฆ่ามันไม่ได้ทุกคน ทำไงอีผู้หญิงคนนั้นไปไหน มารชะตาของฉัน โอ๊ยรถคันนี้ก็เกะกะ นี่คุณตำรวจ ฉันจะขอสาบไว้แกไปไหนอ่ะ นี่แน่ จะไปไหน เฮ้ยชุบโบนี่แน่ ว้า ไปดีกว่า โอ๊ย มารคนต่อไปของเราอะทุกคนจะเป็นใครไปไม่ได้ เพราะฉันเป็นคนช่วยไงทุกคน ทุกสิ่งจึงย่อมสลายหายไป อุ๊ย อะไรเนี่ย จะมาโมโหอะไรฉันอย่ะ ก็ตามมาสิอย่ะ ฮึมอยากตายไม่ใช่เหรอ ก็ตายไปสมใจอยากไปเลยสิ โอ๊ยช่วยด้วย หุยอ่ะ หุย เชื่อ เชื่อ หุย หน้าสถานีตำรวจใครจะมาฉันไม่กลัวทั้งนั้นเลย โอ้ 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 ถ้าอ่าก่อนอื่นเลย ถ้าเสียงมันดังหรือยังไงก็ให้ทุกคนคอมเมนต์มา ได้เลยนะคะเผื่อจะได้ปรับปรุงเพราะนี่คือคลิปแรกเนาะอุ้ยจะไปไหนอย่าโอ้โอ้ หือ อะไรอ่ะมึงจะไปไหนกระเจยเลยเลน โอ้ โอ้ my god แก มันหัวใจเหรอ แกจะชอบแจ้งตำรวจตอนฉันทำอะไรผิด แกสมควรแล้วอย่านี่แน่ นี่แน่แกสมควรแล้ว โอ้ยตายกับตีนไปซะโอ้ย ฉันเร็วกว่าแกอย่าโอ้ย ไปที่เดิมโอ้ย ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่หุยโย ให้มันยิงฉันต่อหน้าตำรวจคนนี้ฉันนี่มันร้ายจริงๆทำไมคิดไม่ได้อ่ะพี่คะคนนั้นมันจะยิงหนูอะค่ะมันมาแล้วค่ะ มานี่สิ อ๋อพี่คะ พี่คะ พี่คะมันยิงหนูค่ะ มึงไม่ช่วยอะไรเลยอีดอกอีหาล่างว้าย เฮ้ยคิดว่าแกจะทำอะไรฉันได้เหรอโอ้ลอยละเนี้ยตบมาอีกก็ถึงตีนซ้ำดิ เฮ้ย เฮ้ยเจ้า ลอยไปเลย อีหานี่ก็ไม่ช่วยกูเนี่ยตายไปพร้อมกันสองคนเลยย่อ เฮ้ย ไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีหรอกโอ้ยโอ้ย นี่ตั้งไข่ไก่แล้วก็วิ่งไปโอ้ นี่มึงจะไปไหนนี่อ่ะ ขอโทษสำหรับคำหยาบ เฮ้ย อะ หน้าฉันกลายเป็นคนดีตอนไหนเนี่ย ขออนุญาต ชั่วคราวนะ พอดีว่าเกิด เอ่อวิตกกังวลกับฉันแป๊บเดียวอะค่ะ อุ้ย โอ้โอ้ โอ้เชะ เป็นไงล่ะโอ้โอ้อะไรนี่ ลอยเลยแน่ เตะตืมอ่ะ เฮ้ยจุโอ้ เฮ้ยอุ้มศพได้เลยเหรอ นี่แน่ อุ้มศพก่อน โอ้โอ้โอ้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ว้ายใครเดินให้แกมาถูกฉันเอง โอ้ย โอ้ my god อีรถโอ้ my god โอ้ my god โจรแหกคุกค่ะ ฉันไม่ได้แหกคุกอย่ะเขาเรียกว่าวิ่งหนี สวัสดีครับตอนนี้ วอหนึ่งเรียกวอสองตอนนี้มีปีศาจใส่ปีกผู้หญิงกำลังหลบหนีไป ฉันไม่ใช่ปีศาจอย่ะโอ๊ยเลิกยิงได้ไหม นี่เจอร่างสมอฉันแน่ โอ๊ยรถพยาบาลใจเย็น ฉันหลบหนีก็ได้โอ้ยอย่า จบ บริบูรณ์ เออ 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 โฆษณา อ๋อต่อไปก็ขอกล่าวปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าเมื่อกี้โฆษณาเข้าค่ะพอดีว่าลืมจ่ายสปอนเซอร์เขาอะ อ๋อสำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะเราไม่ได้เล่นเกมนี้เกมเดียวนะคะ มีเกมอื่นติดตามช่องทางอื่นได้เหมือนกันเอาสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะกล่าวลาทุกคนไปนะคะ Goodbye ค่ะ โอ้ยช่วยฉันด้วย โอ้ย